ฝันว่าได้จับเงิน ทำนายฝันพร้อมเลขมงคล เคยไหมคะที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วยังรู้สึกถึงสัมผัสของธนบัตร หรือได้ยินเสียงเหรียญกระทบกันในความฝัน ฝันว่าได้จับเงินเป็นหนึ่งในความฝันยอดฮิตที่หลายคนเคยเจอ และมักจะมาพร้อมกับคำถามและความหวัง ว่านี่คือลางบอกเหตุโชคก้อนใหญ่ที่กำลังจะมาถึงหรือเปล่า วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของความฝันแบบนี้กันหมดเปลือกเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะฝันว่าได้จับแบงค์ใหม่ๆ ได้เหรียญทอง หรือแม้แต่ได้กำเงินเก่าๆขาดๆ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครบจบในที่เดียวแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายโดยรวมของการฝันว่าได้จับเงินกันก่อนนะคะ ในทางศาสตร์การทำนายฝัน เงินคือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของโชคลาภ โอกาส ความมั่งคั่ง และความสำเร็จค่ะ ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วการฝันว่าได้จับเงิน ถือเป็นลางดีอย่างยิ่งค่ะ เปรียบเสมือนจักรวาลกำลังส่งสัญญาณว่ากำลังจะมีสิ่งดีๆ หรือโอกาสใหม่ๆ วิ่งเข้ามาหาชีวิตคุณ แต่ในทางจิตวิทยา ความฝันนี้ยังสะท้อนถึงคุณค่าในตัวเองได้อีกด้วยนะคะ การที่คุณได้จับเงินในฝัน อาจจะหมายความว่าจิตใต้สำนึกของคุณกำลังจะบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับผลตอบแทนจากความพยายาม หรือคุณเริ่มมองเห็นคุณค่าและความสามารถในตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ รายละเอียดของเงินที่คุณจับในฝันก็สามารถเปลี่ยนคำทำนายไปได้เลยนะคะ เรามาเจาะลึกกันตามลักษณะของเงินที่ฝันถึงกันดีกว่าค่ะ 1. ฝันว่าได้จับธนบัตรหรือแบงค์ ถ้าในฝันคุณได้จับธนบัตรใหม่ๆกริบเลยนะคะ นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆค่ะ บ่งบอกถึงโอกาสก้อนใหญ่ การได้เริ่มต้นใหม่ที่ราบรื่น หรือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จนประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ 2. ฝันว่าได้จับเหรียญ การฝันว่าได้จับเหรียญนะคะ อาจจะหมายถึงโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่จะเข้ามาให้ชื่นใจค่ะ แต่อีกนัยหนึ่งตามความเชื่อโบราณ เสียงของเหรียญที่กระทบกัน อาจจะหมายถึงการมีปากเสียง หรือเรื่องซุบซิบนินทาเล็กๆน้อยๆก็ได้เช่นกันค่ะ ต้องระวังคำพูดนิดนึงนะคะ 3. ฝันว่ามีคนยื่นเงินให้ ถ้าฝันว่ามีคนยื่นเงินให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือคนแปลกหน้า ทำนายได้ว่าคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนเข้ามาช่วยเหลือแก้ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ และ 4 ข้อนี้ต้องฟังให้ดีเลยค่ะ ฝันว่าได้จับเงินเก่า หรือเงินที่ขาดวิน ความฝันแบบนี้เป็นเหมือนดาบสองคมค่ะ ในแง่ดีอาจจะหมายถึงการได้พบเจอเพื่อนเก่า หรือญาติที่ห่างหายกันไปนาน แต่ในอีกแง่หนึ่งมันคือสัญญาณเตือนให้ระวัง อาจมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ หรือมีโอกาสได้เข้ามาแบบดูดี แต่แฝงไปด้วยปัญหาที่ซ่อนเร้น ต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะคะ แล้วความฝันนี้จะส่งผลต่อชีวิตของเราในแต่ละด้านยังไงบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ด้านความรักสำหรับคนโสด เตรียมตัวเฮได้เลยค่ะ มีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคนใหม่ๆที่มีฐานะดี หรือเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกมั่งคั่งและมั่นคงทางใจมากขึ้นค่ะ สำหรับคนมีคู่ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคต การวางแผนการสร้างครอบครัว หรืออาจจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากคนรัก ความสัมพันธ์จะหวานชื่นและมั่นคงขึ้นค่ะ ด้านการงานและการเงิน ข้อนี้ตรงตัวที่สุดเลยค่ะ การฝันว่าได้จับเงินก็คือสัญญาณบวกแบบเต็มๆ คุณอาจจะได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่ง การได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่สร้างผลตอบแทนมหาศาล หรือถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายกิจการให้เติบโตยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนใครที่ให้ใครยืมเงินไป ก็อาจจะได้คืนในช่วงนี้นั่นแหละค่ะ ด้านสุขภาพ ในด้านนี้อาจจะต้องระวังสักหน่อยนะคะ ในบางตำราการฝันว่าได้เงินอาจจะหมายถึงเงินร้อน หรือการเงินที่ต้องเสียไปกับเรื่องสุขภาพของตนเองและครอบครัวก็ได้ค่ะ ดังนั้นถือซะว่าเป็นสัญญาณเตือนจากความฝัน ให้หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพให้มากยิ่งขึ้น ทานอาหารดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอ จะได้ไม่ต้องเสียเงินให้คุณหมอกันนะคะ และแล้วก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ เลขเด็ดและวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงจากความฝันค่ะ สำหรับความฝันว่าได้จับเงิน เลขเด็ด เลขเด่นที่โดดเด่นมากๆก็คือเลข 8 ซึ่งเป็นเลขแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย และเลข 6 ที่หมายถึงการมีเสน่ห์และมีคนอุปถัมภ์ค่ะ ส่วนเลขรองที่น่าสนใจก็ได้แก่ 86 66 88 และ 789 ค่ะ ทีนี้ถ้าคุณฝันไม่ค่อยดี เช่น ฝันว่าได้เงินขาดขาด หรือรู้สึกไม่สบายใจหลังจากตื่นนอน ก็ให้แก้เคล็ดง่ายๆค่ะ ด้วยการเปลี่ยนเงินร้ายให้กลายเป็นบุญ โดยการนำเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล หรือทำบุญตักบาตร แล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ แต่ถ้าคุณฝันดีมากๆ เราก็ต้องเสริมดวงให้ปังยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แนะนำให้ต่อยอดความเป็นมงคลค่ะ โดยการนำเงินเก็บส่วนหนึ่งไปซื้อกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ หรือนำเงินไปฝากธนาคารในวันศุกร์ ซึ่งเป็นวันแห่งโชคลาภทางด้านการเงิน เพื่อเป็นการเปิดรับทรัพย์ให้เข้ามาแบบไม่ขาดสายค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ การฝันว่าได้จับเงินส่วนใหญ่มักจะเป็นลางบอกเหตุที่ดี ที่กำลังจะนำพาโอกาสและความสำเร็จมาให้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ซ่อนอยู่ในความฝันนี้ก็คือการย้ำเตือนให้เรามองเห็นคุณค่าทั้งในโอกาสที่เข้ามา และคุณค่าของตัวเราเองค่ะ จำไว้นะคะ ความฝันก็เป็นเหมือนแผนที่นำทาง แต่คนที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าก็คือตัวของเราเองค่ะ จงใช้ความฝันเป็นกำลังใจ แล้วคว้าโอกาสที่เข้ามาด้วยสติและความมั่นใจนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ เคยฝันว่าได้จับเงินแบบไหนกันบ้าง ได้แบงค์ใหม่เอี่ยม หรือเป็นเหรียญเต็มกำมือ คอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์ของคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และถ้าใครอยากให้ดิฉันไขปริศนาความฝันเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถเม้นบอกกันเข้ามาได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ